เปิดโปรแกรม volleyball ซี วี ลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ หนึ่ง ไทยประเดิมพบ ฟิลิปปินส์ เปิดโปรแกรม volleyball ซี วี ลีก สองพันยี่สิบห้า สัปดาห์ที่ หนึ่ง volleyball หญิงไทย ประเดิมพบ ฟิลิปปินส์ วันที่ ยี่สิบสาม กค หกสิบแปด เปิดโปรแกรม volleyball ซี วี ลีก สองพันยี่สิบห้า ห้า ที เอช ซี บิทวี ลีก สองพันยี่สิบห้า ไทยเป็นเจ้าภาพสนามแรกก่อนเดินหน้าสู่เวียดนามลุยต่อสนามที่ สอง โดยปีนี้เป็นปีแรกที่นับคะแนนสะสมอันดับโลกอย่างเป็นทางการยกเว้นทีมสาวไทยที่ไม่ได้รับสิทธิสะสมคะแนนอันดับโลกเพราะมีสถานะเป็นทีมที่เข้าร่วมวีนิลในประเภททีมหญิงมี สี่ ทีมเข้าร่วมการแข่งขันประกอบด้วยไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์โดยมีโปรแกรมแข่งสนามแรกดังนี้ สัปดาห์ที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดนครราชสีมาประเทศไทย วันศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เวียดนามพบอินโดนีเซียเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ทีมไทยพบ ฟิลิปปินส์ วันเสาร์ที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเวียดนามพบฟิลิปปินส์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ทีมไทยพบ อินโดนีเซีย วันอาทิตย์ที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที อินโดนีเซียพบฟิลิปปินส์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา ทีมไทยพบเวียดนาม